พอมีห้องของตัวเองแล้วอยากได้เตียงแบบนี้
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีไหน ปีใหม่
Happy New Year! Bye!
เดินเข้ามาดูให้สบายใจ แล้วก็เดินออกไปค่ะ ไปค่ะ Practice practice.
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีไหน
Oh.
My
อือฮึ
level tone, not rising, right?
สวัสดีปีใหม
สวัสดีปีใหม่
่
ใหม่
อือฮึ
ใหม่
Ready?
That's better.
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
ปีใหม่
สว สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
Three two one สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
โอเค ไปได้
<laughs> They fixed the gate.
อือฮึ
It was like broken for a week.
วันนี้นะคะก็เป็นวันสิ้นปีนะคะ ที่บ้านเราที่เมืองไทยก็ปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้เราก็มีกิจกรรมทำกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปหลายที่เลยนะคะ ทุกคนก็ก่อนเข้าไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ <laughs> สองปีแล้วนะคะ ที่ทำคลิปมาก็ก็ยังไม่ถึงไหนนะคะ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นี้นะคะ แล้วก็สนุกสนานกับครอบครัวเรานะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์
เฮ้ย กดขึ้นดิ กดไลค์อ่ะ กดอย่างนี้ดิ
But Mama, where this pointer
อ๋ อ
is, you put the subscribe.
อ๋อ subscribe ตรงนั้น
And where this is, right under that, you put the
Thumbs up.
yeah.
ปีใหม่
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 You're poking me.
ปีใหม่
อือหือ
สวัสดีปีใหม่
Am I
สวัสดีปีใหม่
cold?
You're actually quite warm for your age.
It's like
เห็นเห็นหิมะริบๆอยู่บนบนท้องบนอะไรนะบนภูเขา ยุ้มยิ้มยุ้มยิ้ม
It's a baby snow.
แล้วที่ขำอย่างไรแม่เห็นหิมะ น้อยๆอยู่บนยอดภูเขา
น้อยน้อย
หิมะน้อยๆ ยุ้มยิ้มยุ้มยิ้ม
No, no, no. Yum, yum, yum.
ตื่นเต้นนะ
It's gone.
Oh no.
Up there. It's there.
There's over there.
There it is.
Yeah.
Can't see it. There is no snow.
It's so little.
It's over there, Becto. It, it's it's the taller mountains behind the.
Just a little bit. Little bit. ตาเปล่ามองไม่เห็นใน กล้อง
How can you see them?
จะเห็นใน นี้ ไกลมาก โอ้ แดดจ้ามาก ถึงแล้วนะคะ สถานีแรกนะคะ เป็นร้านบูธบาร์นะคะ สไตล์ลูกทุ่ง <laughs> ตาหยีลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ วันนี้มาให้พี่ชายเลือกแจ็คเก็ตนะคะ น้ำ
Num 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 num.
ไปดูน้ำค่ะ
Wanna go?
น้ำท่วมค่ะ
Can I go see it?
น้ำท่วมอ่ะ ลูก
Wow.
Oh, that's a lot of
Who wants to go swimming?
ร้านนี้ก็จะเป็นสไตล์ country นะคะ western นะคะ มีบูธมีอะไรอย่างนี้
Mama, I wanna see the boot.
เอาอะไรป่ะ ไปดูบูธไม่ให้นี่ ได้มาคู่นึงแล้วพอแล้ว
No, I just wanna see.
ปิดจมูกก็ดี
I wanna
Wow.
see. But they're pink.
Pink. เดี๋ยวไปกินซูชิกันนะคะวันนี้
Do you want to add the tuna or do you want to try a different one?
Uh, one yellowtail, please.
Last day of the year, Joe.
twenty twenty-two.
twenty twenty-two.
twenty twenty-two.
Here. Me and friends? Any specific events that we did together? Getting sushi? Was it going to Eliana's house? Hey, good color.
It's not what I thought it's gonna be. ก็กินซูชิกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านเฟอร์นิเจอร์กันต่อค่ะ
Yeah, I don't want to be here. <laughs> Yes.
Hi. You get a new lens. No, take your lens.
ก็ยังไม่ถึงร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ ตอนนี้เรามาแวะอยู่ที่ร้านนี้นะคะ พาพี่โนแลนมาช้อปปิ้งนะคะ ร้านก็จะเป็นพวกบูธเป็นร้านอะไรอย่างนี้ Western style
Oh, the Lukai.
คาวบอย <laughs> ฮะ จะอยู่ตรงนี้เหรอ ไม่เดินดูของเหรอ
No.
ไปเดินดูปะรองเท้าปะ
No.
ไม่เหรอ
But I will.
ไปดูว่าโนแลนอยู่ไหน
Oh no, I need
ไปหาโนแลนปะ
we're on the hunt for no one in a fence.
<laughs> ของใคร ใครจะใส่โจยนะ
Mm-hmm.
Daddy
Looks like you're wearing.
Or Mommy you like anything?
Um, yes. Um, I like this.
Hundred.
That's not bad. Really?
Okay, this are these are leaves. They're not flowers. They're not flowers, but they're leaves.
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ตรงไหนเนี่ย <laughs> เวนทูรานะคะ เป็นทะเล เมืองติดทะเลนะคะ เราจะไปร้านเฟอร์นิเจอร์กันนะคะ ในที่สุดเราก็มาถึงร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วนะคะ <laughs> หลาย stop มากเลยนี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ Ashley Furniture ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนกันใหม่นะคะ เพราะว่าคุณพ่อบ้านแพ้ โซฟานะคะที่มีอยู่
Is that one your favorite that
So
Oh, that's cute.
we just sit on?
from That from each.
Mm-hmm.
That one over there?
Oh, that's nice.
We just sit on. My favorite was the one
Yes.
with, that we first did.
Yeah.
That we first did.
I like the big chair.
เอาเตียงป่ะ
Yeah, I want this bed.
<laughs> เอาเตียงนี่เหรอ
This is my bed. I want this bed.
It
And I want this bed.
The big chair or the one room?
I want this.
พอมีห้องของตัวเองแล้วอยากได้เตียงแบบนี้ Yes.
Replace the T V stand, yep.
Yes, we do.
I could put my things here. ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชอบไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
พูดดิชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
หันมาทางนี้สิ
ชอบไหมคะ I want this lamp with that pink table.
สรุปเราก็ได้โซฟาใหม่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดบ้านใหม่ให้ดูค่ะ ตอนนี้น้องสนใจดูอ่า bunk bed นะคะ กลับมาอีกแล้ว อยากได้แบบนี้ แต่ ไม่มีห้องลูก
Mom, can I get this rug too?
ต้องรอเราซื้อบ้านก่อนนะคะ
Um, but just if it's a really long trip.
ตอนนี้อยู่ที่ซาร่านะคะ มาดูเฉยๆค่ะ ไม่ได้ซื้อ เซลล์อีกแล้วค่ะ ซาร่าเซลล์นะคะ เดินเข้ามาดูให้สบายใจ แล้วก็เดินออกไปค่ะ ไปค่ะ ไปซื้อสบู่กันต่อค่ะ สบู่ล้างมือ ก็วันนี้ตั้งใจจะซื้อของให้พี่โนแลนนะคะ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ สรุปพี่ยังไม่ได้เลย คนอื่นได้ <laughs> ได้กันหมดแล้วนะคะ นี่คนนี้ได้ด้วยตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะคะ
And then we'll do a spicy deluxe sandwich. Okay. Um, and then we'll do the kids meal chicken nuggets.
Yay!
<laughs> ร้านปิดนะคะ ต้องมานั่งข้างนอก ขวัญของเด็ก
That's like the old
ปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่เด็กๆค่ะ
Nintendo.
Yeah.
แฮปปี้ไหม
It is pretty similar. I like
That's cool.
ถูกใจถูกใจ Do you like it, Joe?
Yeah.
Do you like it, Nolan?
Yes, I do. Thank you.
<laughs>
Is that all you
Where's this? Oh, there. That's mine.
นี่ของแม่
Got this.
Chicken sandwich
And this.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบหกโมงแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพวกเรามาทั้งวันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปส่งพี่ชายนะคะ กลับอีกบ้านหนึ่ง แล้วเราก็สวัสดีปีใหม่กันณที่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ บาย บาย
สวัสดีครับสวัสดี
Bye.
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีสวัสดีปีใหม่
Happy New Year
Happy New Year! Bye.
Bye.
อย่าลืมกดไลค์สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.